จินตนาการถึงสมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่สามารถใช้งานได้นานถึง 2 วันเต็มๆ หลังจากการชาร์จเพียงครั้งเดียว มันฟังดูดีเกินจริงไปหรือเปล่า แต่ข่าวดีก็คือ realme กำลังจะทำให้ความฝันนี้เป็นจริงกับรุ่น C แปดสิบห้า Pro ที่เพิ่งมีการเปิดเผยทีเซอร์จาก realme ประเทศเวียดนามมาแล้ว และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป เครื่องนี้ไม่ได้แค่มีแบตเตอรี่อึดเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ท้าทายความคิดเห็นของคุณด้วย สำหรับผู้ที่ยังใหม่กับเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนลองนึกภาพแบตเตอรี่แบบซิลิคอนคาร์บอนความจุสูงถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง mAh ที่ realme อ้างว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 2 วันเต็มๆ หลังจากชาร์จเพียงครั้งเดียว ซึ่งแตกต่างจากแบตเตอรี่ทั่วไปที่อาจหมดเร็วขึ้นหากใช้อย่างหนักตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคนชอบเล่นเกม ดูวิดีโอหรือใช้งานแอปต่างๆ อย่างต่อเนื่อง C แปดสิบห้า Pro อาจช่วยให้คุณไม่ต้องห่วงเรื่องการชาร์จบ่อยๆ ในวันหยุดยาว หรือวันทำงานหนักนอกจากนี้การชาร์จเร็ว สี่สิบห้า W ก็เป็นจุดเด่นที่ช่วยเติมพลังให้เร็วขึ้นเหมือนกับ การชาร์จไฟล์ด่วนๆ ที่ช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เช่นนี้จะทำให้ตัวเครื่องหนาหรือหนักเกินไปหรือไม่ realme บอกว่าด้วยเทคโนโลยีซิลิคอนคาร์บอนที่ล้ำสมัยน่าจะทำให้เครื่องไม่หนามากเกินไป และยังคงใช้งานสะดวกมือแม้ว่าจะยังไม่มีรายละเอียดที่แน่ชัด แต่ถ้าคุณเคยใช้สมาร์ทโฟนที่มีแบตเตอรี่ใหญ่เช่นรุ่นบางรุ่นของ Samsung หรือ iPhone คุณคงเข้าใจว่าการสมดุลระหว่างความจุกับขนาดตัวเครื่องเป็นเรื่องที่ท้าทาย และหลายคนอาจถกเถียงว่าเทคโนโลยีนี้เป็น โอกาสใหม่สำหรับแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นหะ หรือแค่การตลาดที่โอเวอร์ไหม บางคนอาจคิดว่ามันดีเกินจริง และอาจทำให้เครื่องร้อนเร็วขึ้น นอกจากแบตเตอรี่และความแข็งแกร่งของ C แปดสิบห้า Pro ก็จัดเต็มด้วยมาตรฐานทนน้ำและทนฝุ่น IP หกสิบเก้า ซึ่งหมายถึงการป้องกันจากน้ำและฝุ่นในระดับสูงมาก เหมาะสำหรับคนที่ทำงานกลางแจ้งหรือชอบออกไปข้างนอกเช่นเดินป่า หรือใช้ในสภาพอากาศไม่มั่นคง โดยไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหกหรือฝุ่นละอองนอกจากนี้ยังมีมาตรฐานทหาร M S T D แปดหนึ่งศูนย์ เอช ที่ทดสอบความทนทานต่อแรงกระแทกแสงแดด หรืออุณหภูมิสุดขั้วทำให้เครื่องนี้เหมาะสมกับการใช้งานหนักได้ดีหน้าจอแสดงผลก็เป็น AMOLED ความละเอียด เอฟ เอช ดี ที่คมชัดพร้อม refresh rate 120Hz เพื่อความลื่นไหลในการเลือก หน้าหน้าเว็บหรือเล่นเกมโดยความสว่างสูงสุดถึง สี่พัน นิตเหมาะสำหรับการใช้กลางแจ้งในวันที่แดดจัด โดยไม่ต้องหรี่ตาเพื่อดูเนื้อหา ส่วนประสิทธิภาพการทำงานก็ไม่ธรรมดาด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ ที่รองรับเครือข่าย 5G ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งช่วยให้ดาวน์โหลดไฟล์หรือสตรีมวิดีโอได้ลื่นขึ้น โดยมีแรมสูงสุด แปด จี บี สำหรับการใช้งานหลายแอปพร้อมกัน และรอมสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก จี บี เพื่อเก็บไฟล์ภาพวิดีโอหรือเกมเยอะๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เต็มตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นนักเรียน ที่ชอบเรียนออนไลน์หรือนักธุรกิจที่ใช้แอปทำงาน C แปดสิบห้า Pro จะช่วยให้ทุกอย่างทำงานได้ราบรื่น ราคาคาดการณ์ของ C แปดสิบห้า Pro จะอยู่ระหว่าง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง เก้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดการถกเถียง ในยุคที่สมาร์ทโฟนราคาเดียวกันมีแบตเตอรี่น้อยกว่า หรือบางรุ่นมีกล้องที่ดีกว่าคุณคิดว่า realme กำลังจะพลิกโฉมตลาดราคาประหยัดหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่การแข่งขันที่ดุเดือดโดยไม่แตกต่างจริงๆ บางคนอาจโต้แย้งว่าการเน้นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่และความทนทานอาจเป็นจุดขายที่แท้จริงสำหรับคนใช้หนัก แต่คนอื่นอาจเห็นว่าการลงทุนในราคานี้คุ้มถ้าคุณต้องการความยาวนานแทนที่จะซื้อเครื่องแพงๆที่ต้องชาร์จทุกวัน ที่มา The Tech Outlook H T T P S colon slash slash w w w dot thetechoutlook dot com slash new ขีด release slash g ขีด release slash mobile slash realme ขีด C แปดห้าขีด series ขีด t ขีด in ขีด vietnam ขีด realme ขีด C แปดห้าขีด pro ขีด r ขีด ทูขีด feature ขีดเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ขีด mAh ขีดแบตเตอรี่ขีด I P หกเก้าขีด pro ขีด water ขีด resistance ขีด and ขีด more slash คุณคิดอย่างไรกับ realme C แปดสิบห้า Pro นี้ แบตเตอรี่ที่ยาวนาน 2 วันจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมสำหรับสมาร์ทโฟนราคาประหยัดหรือไม่ หรือคุณมีตัวเลือกที่ดีกว่าอยู่แล้ว แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกเราว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับฟีเจอร์เหล่านี้ เราอยากรู้จักความเห็นของคุณ